วันปกติ
ที่มาก่อนเราต้องใช้
จรติดขัดแล้วนะคะ ก็จะเป็นทางตามซอกหินรอบๆก็ มีต้นไม้นะคะ อันนี้ก็แค่ทางขึ้น
เออ ตอนนี้มีคนละครึ่งแถวไหน
อืม
ก่อนนะคะ
คนเยอะมากไหมคะ
เออที่ว่าลงช้าเพราะว่าคนมีแบบมีคนได้รับบาดเจ็บด้วยอะค่ะ
ก็คือคาดการณ์ว่าถ้าอยู่ข้างบนตอนนี้นักท่องเที่ยวประมาณกี่ร้อยคะ
โอ้ เป็นพันนะมันเกินเกิน
ณตอนนี้นะที่ลงมาไม่ได้อ่ะ
ตั้งแต่ตอนนี้เนี่ย ประมาณห้าร้อยอะค่ะ
ณตอนนี้นะคะยังอยู่ข้างบนอยู่เลย อันนี้ลงมาตั้งแต่กี่โมงคะถึงถึงได้ ตั้งแต่ลงจากเอ่อเสียนสุดท้ายตรงที่สุดท้ายมาประมาณกี่โมงคะถึงถึงได้มาลงถึงตรงนี้
มาสองทุ่มอะค่ะ คือตรงนี้ใช่ไหมคะที่ทาง
ไม่ค่ะข้างบนตั้งแต่เริ่มเดินทางลงมาตอนกี่โมง
ที่เราลงมาจากข้ามมากี่โมงได้อะคะ ใช่ค่ะ แต่ขึ้นเจ็ดเจ็ดโมงครึ่ง
อ่าโห
ค่ะ
ประมาณบ่ายสองกำลังลงมาได้ไหม
ได้ บ่ายบ่ายสามโมงกว่าสี่โมงอ่ะ ค่ะ
เพิ่งมาถึงตรงนี้ก็คือสองทุ่มกว่า
ใช่ค่ะเพราะว่าข้างบนติดติดเยอะมาก
ยังเหลืออีกเกือบเป็นพัน
เป็นก็เกือบห้าโลเยอะเลยค่ะ
โอ้ค่ะค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ มาขายลอตเตอรี่ที่นี่ทุกวันไหมคะ
ทุกวันค่ะ
แล้วทีนี้เอ่อทุกวันนี้ก็คือนักท่องเที่ยวนี่ มาลงมามืดแบบนี้ไหมคะ
มืดค่ะบางวันก็มืดแต่ส่วนมากจะเป็นเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ค่ะมืดเอ่อเอ่อของของน้องนี่ก็คือประมาณกี่ทุ่มคะถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์
ก็ประมาณสองทุ่มบางทีก็ทุ่มกว่า
แต่วันนี้สามทุ่มแล้วยังคงมีนักท่องเที่ยวหลงเหลืออยู่ ก็ถือว่าวันนี้คาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวเยอะไหมคะวันนี้
ๆน่าจะเยอะค่ะ
ประมาณสองพันได้ไหม
น่าจะได้อยู่ค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ